ตื่นมาคุย ตื่นมา
นี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Age-less นะคะ Argireline ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มัน มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
มี Argireline ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะ
ครับ
จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ถ้าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะทำให้ใต้ตาเราเหมือนเด็กลงอย่างนี้ป่ะคะ
เหมือนเหมือนการออกกำลังกายอะค่ะถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะถุงใต้ตาก็เช่นกัน
ครับ
ถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่องคล้ายๆกินข้าวอะค่ะ ถ้าไม่กินมันก็หิว
จริง
เราเติมเข้าไปมันก็อิ่มพออิ่มมันก็สุขภาพดี
อ่ะอันนี้
แตะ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 แล้วก็ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกินสองนาทีนะคะแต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 ะนะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นผลเลย
นะครับอ่ะใครที่สนใจสั่งซื้อก็โทรมาได้นะครับที่
ค่ะ